Standard ดีคุณภาพเดียวกัน
ไม่ต้องถามแล้ว
ค่ะ เอาเลยมาแม่
ครับเริ่มเลยเนาะ เริ่มเลยครับ
ครับ ค่ะพรีเซนเตอร์คนแรกของโครงการหมู่บ้านศุภาลัยนะคะ อวดไหม เป็นความภูมิใจ
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกเลย สาธุ เพราะว่าโครงการนี้ก็คืออย่างชื่อคอนเซปต์เขาคือ Standard ดี Quality เดียวกันทุกหลังทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนหรือภาคไหนคือเขาดีจริงๆ
จากไวรัลนั้นทำให้เราได้พรีเซนเตอร์คนนี้
จากที่เราสับกันวันนั้น
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมที่พูด
ก็คือ ใช่ก็ก็ที่เขาบอกอะที่ที่เป็นคลิปวิดีโอตอนนั้นนะคะ ที่พี่ๆสัมภาษณ์กันอะ เจ๊ว่าหวาได้ได้ก็คือได้เลยได้พรีเซนเตอร์เลย
เรียกว่าเป็นเจ้าแม่มีมจนได้พรีเซนเตอร์
ค่ะสาธุ อืมนั่นแหละ
เคยคิดไหมตอนพูดออกไปแล้วแบบเฮ้ยจากประโยคนั้นประโยคเดียวแล้วแบบอะไรก็สนใจเราว่าแบบเราเหมาะกับเขาอะไรอย่างงี้
ทุกครั้งที่พูด
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ แต่ดีใจค่ะที่ที่แบบว่าเออคำพูดของเราทำให้คุณลูกค้าสนใจ
เออ
ต่อไปนี้เราจะขยันสร้างมีมเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
เอาจริงๆทุกวันอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้าง
เออ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นมีมแต่
ความบังเอิญ
มันเป็นมันเป็นความเราความเราเอยอะไรเอยมันก็เลยแบบส่งผลให้เป็นแบบนั้น
อย่างตัวโฆษณาเราได้โชว์ skill การพูดสี่ภาษาด้วย
โอ้โหกว่าจะได้ เป็นแบบเหนือสุพรรณบ้าง
อ่า
ใต้สุพรรณบ้าง แต่ภาษาอีสานอ่ะยังพอไปได้อะไรเงี้ย
ฝึกซ้อมนานไหม
ก็ก็นานอยู่นะ แต่คือด้วยความที่เราไม่ให้เจ้าของภาษาโดยแท้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพูดได้ประมาณนี้ก็คือพี่ๆเขาก็อ่าอ่าอ่าอารุ่มอร่วยอืม
ให้พูดถึงขายของอะไรดียังไงบ้างคะ
ตอบโจทย์ทุกข้อค่ะทุกคนแล้วก็อย่างที่คุยกันอวดกันไปคืออย่างถ้าสมมุติว่าในโซนราคาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเขาให้สมมติ สามสิบ อย่างเงี้ยที่นี่ก็จะให้ สามสิบห้า คือยังไงก็จะดีกว่ามากกว่าทุกอย่างคุณภาพเป๊ะกว่าแน่นอน
บริการดีทุกระดับ
ประทับใจ ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้
ใช่ถ้าใครสนใจที่จะกำลังหาบ้านดูบ้านกันอยู่ หรือว่าเอ่อหาบ้านหลังที่สองใดๆนะคะ ก็คือมาดูของโครงการศุภาลัยได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดได้เลยนะคะ
เรียกว่าคืออยู่สบายแน่นอน
แน่นอนค่ะอยู่สบาย เพราะว่าโล่งโปร่งสบายและที่สำคัญ ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าอะไรก็ตามลมเขาโฟลว์ค่ะ เพราะว่าเขาดูทิศทางลมให้เราเรียบร้อยแล้ว อ่ะถามเรื่องที่อยากถาม
ล่าสุด
เหมือนคู่หวานกันไปเลยเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกนิวยอร์กนิวใจ
เป็นเป็นทริปทริปการทำงานทริปคอร์สค่ะ ของทางแบรนด์คอร์สเขาได้เชิญเราไปให้ร่วมงานที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคค่ะ
อ่า
ก็เลยถือโอกาสได้เที่ยวต่อไปด้วยกันเลยหรือว่ายังไงคะ
ไปเที่ยวก่อนค่ะ ขอเที่ยวสักสองสามวัน ก็ได้ได้ไปนอนหลับให้เต็มอิ่มเต็มปอด
เออ
เพราะว่านั่งเครื่องก็ชั่วโมง เอ้ยไม่หนึ่งวันเนาะหนึ่งวันแล้วอะไรเงี้ยเออหลายชั่วโมงอ่ะก็รู้สึกเออมานอนให้เต็มอิ่ม
เออ
พร้อมทำงาน
มันมัน มันเป็นงานแบบติดต่อคู่หรือว่ายังไง
งานติดต่อคู่อะค่ะเป็นงานงานงานแรกๆเลยมั้งที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกัน
อ๋อ อืมมันก็เลยแซวว่าแบบโอ๊ยภาพถ่ายคู่มาก็พรีเวดดิ้งหรือเปล่า
สนุกดี
เอ
เออ
เนี่ย
อ
เดินจูงมือเดิน
อ่า
เออ
จูงมือกันเก่ง
รูปสวยมากอ่ะ
อย่าอย่าพูดวางยาวไว้เยอะเผื่อมันอ่ะลงเอยอะไรยังไงแบบเออ
เออ คือยัง
ก็เห็นคนแซวเยอะไหมคะแบบว่าอะไร
ค่อนข้างเยอะค่ะว่าแบบรูปน่ารักเหมือนเลยใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอก
ไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่า
แล้วใช่ไหมเอ่ยเออ
ยังยังค่ะอีกอีกนาน
แล้วพอเราดูเองเรารู้สึกไหมว่าเออมันก็น่าแซวนะไอ้คู่เราเนี่ยมันจะหวานอะไรขนาดนี้
มันรู้อยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
รู้อยู่แล้วว่าน่ารักเนี่ย
มันน่ารัก
เออ
มันมันน่าแตะมันน่าเออ
อันนี้คือชมช่างภาพหรือว่าชมอะไรต้องชมฝีมือช่างภาพไหมใครถ่าย
ช่างภาพก็ส่วนหนึ่งคู่เราก็ส่วนใหญ่เออ
เออ อ๋อ
ท้อเลย
ทริปนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆใช่ไหม
ไม่ไม่มีค่ะทริปนี้ไม่มีมีแค่อากาศที่ร้อนมาก
ทำไม ทำบุญมาดีอ่ะทีเนี้ย
โหน่าจะโดนไปเยอะทริปที่แล้วน่าจะโดนไปหนักอยู่ทริปนี้ก็เลยค่อนข้างจะโอเคหน่อยค่ะอืม
อันนี้มีแฮชแท็กนะคะคู่กันเนี่ยนอกจากความหวานแล้ว
เรื่องลูก
แฮชแท็กเหรอคะ
เอออยากให้อะไรเขาอยากให้อะไรพี่อาเล็กไหมทีเนี้ย
ไม่มีก็แบบน่ารักเขาคือความสดใส
เออ
เออ
เติมเต็มวันที่อับจน
เรื่องรูปเรื่องวิดีโอเราเป็นคน create เองไหมคะว่าอยากได้ภาพแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เอ่อตอนแรกๆไม่อะค่ะหลังๆเริ่มขอเพราะว่าการถ่ายภาพพี่ๆเขาก็เออแบบถ่ายออกมาสวยอะไรเงี้ยเราก็มาขอแบบนิดนึงได้ไหมขอเออหนูว่าถ้าถ้าเป็นแบบ
เฮ้ย
reference ประมาณนี้น่าจะดีน่าจะเหมาะกับนิวยอร์กอะไรเงี้ย
ต้องนั่งตักกันต้องกินไอศกรีมต้องเออ
เออ อันนี้เราขอเลยหรือเปล่า
อ๋อ ก็พูดได้เหรอพี่จี้
เออ
ไม่มันเป็น reference ละค่ะให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นเพราะถ้ายืนโพสเฉยๆอะน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วอะไรเงี้ยอืมหาอะไรใหม่ๆทำบ้างสายตาหันกล้องไปหาเลยไม่ได้
อ่ะ
ช่วงนี้คนก็จะแซวบอกโอโบสวยเปล่งปลั่ง
ค่ะ
อืม
เป็นพิเศษ
ฮะ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ชมชมมาอีกชอบชอบมากๆแม่ชมมาอีกแล้วชอบ
เออ
ชอบเป็นคนฉีดยาใช่ไหม
ชอบแบบปวด
อืม
เออ
โพกอะไรเงี้ยชอบมาก
เออนี่อะไรเขาไม่ชมนะ
มีค่ะต้องชมบ้างแหละเออ
เออ ส่วนใหญ่เขาชมว่าอะไร
ส่วนใหญ่หลักๆเขาจะชมอาหารว่าสวย แล้วก็ค่อยมาชมเราว่าเออวันนี้สวยนะเออเพิ่งนึกได้
เออ เออ เออ
แต่ก็ชมแต่จะไม่ค่อยชมเยอะเท่ากับชมอาหารค่ะ
อ่าแล้ววันเกิดอเล็ก
ค่ะ
เราก็เป็นคลิปเลยเนาะ
ให้เป็นคลิปจริงๆก็ให้ทุกปีพยายามแบบเก็บเก็บเอ่อความน่ารักของอาเล็กมาให้ใช่เพราะว่าหลายๆคนจะมองว่าเขาแบบ อาจจะดูหยิ่งบ้างอาจจะดูแบบเออดูเป็น หนุ่มตี๋ที่แบบนิ่งๆอะไรเงี้ย keep cool อะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่หยิ่งหรอกเขาแค่ตาชั้นเดียวทุกคน
เออ
บางทีเขาก็เออใส่สายตาสั้นอะไรเงี้ยมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นบ้าง
ด้านข้างไม่เห็นเพราะว่าเป็นเรื่องปกติคนใส่แว่น
อ่
อืม
คนใส่แว่นก็จะเห็นแค่หน้าตรงข้างๆแกก็จะเบลอๆนิดนึงเราก็เลยแบบอ่ะให้คนได้เห็นมุมอะไรที่มันน่ารักนิดนึงค่ะ
า
เราอยู่
นอกจาก
แซวนะพี่เล็ก
อืม
นอกจากมุมน่ารักแล้วเรายังมีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหมคะปีนี้
มีค่ะมีมีให้แต่ ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับ
เออมันเป็นอะ มันมันคือยังไงมันบอกไม่ได้หรอ
เลย
ถ้าพี่
เออ
มันก็เป็นเครื่องประดับค่ะเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่ ที่ ที่ที่เขาชอบอะไรเงี้ยเออ
เออส่วนไหนแล้วส่วนไหน
แหวน
อ่าอะไร
อ่า เป็นแหวนแทน
เออก็
นิ้วนิ้วเออ
ใจเป็นแหวนแทนใจอย่างนี้เลยไหมคะ
เออ
ก็พูดไป
อ่าก็พูดมาสิก็พูดมา
ก็ของผู้ชายมั่นเออ
ไม่มันไม่ได้เป็นแหวนแทนใจ มันเป็นแหวนที่เอ่อให้ให้เพราะว่าเป็นวันเกิดแหละแค่นั้น
อ่า โอเคเขาก็ของผู้ชายมั่นไปเลยสิคะ
เขารู้ว่าเขาชอบ
เออ
บ้า
ใส่นิ้วนางข้างซ้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
ใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เขาสามนิ้วอะเท่ากันอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใส่นิ้วไหนก็แล้วแต่
อืม
อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เขาไหมคะหรือว่าเขาก็รู้อยู่แล้วหรือยังไงบอกกันรู้กันไปอยู่แล้วเลย
น่าจะน่าจะรู้นิดนึงค่ะเพราะว่า โบของขวัญก็ไม่มีอะไรมากก็คงเป็นพวกจิวเวลรี่
อืม
เพราะว่าของกินเขาก็น่าจะหาได้ดีกว่าเรา
ของกิน
ก็เลยให้เขานั่นแหละค่ะเป็นอะไรที่ที่แบบเราชอบให้เขาด้วย
แล้วเขาใส่ติดตัวตั้งแต่วันที่ให้ตลอดเลยไหมสังเกตไหม
ก็ก็พยายามใส่แหละอืมพยายามไม่ลืมนางก็บอกอุ้ยมันเข้ากับวงอื่นเนาะอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราดูแล้วก็ไม่ได้เข้า <laughs> เอาใจเอาใจเอาใจนิดนึงช่วงแรก
เอาใจเราเอาใจเราอย่างนี้ แต่พี่อะไรเขาก็เข้ามาแคปชั่นดีๆต่อใจเนาะเป็นความสดใส
เออ
ขอบคุณที่เข้าไปความสดใสในชีวิต
มันก็ มันก็ใช่อยู่แล้วแหละ
เออ
เรามันเป็นคนสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบในความมั่นใจของเธอ
เออ
แล้วคนก็จะคอมเมนต์ว่าหมั่นไส้มันหวานเลย หนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน
เออมีเบลล่ามาคอมเมนต์ด้วยนะ
ฮะ
เออ
ได้ขอบคุณค่ะพี่เบล พี่เบลก็แซวว่าไหร่พี่เบลจะมีเอ
เออ
อ ว่าแซวน้องน้องจะได้แซวกลับบ้าง
ก็เรียกว่าเป็นความสดใสซึ่งกันและกันระหว่างเรากับพี่อาเล็ก
ก็คือเติมเต็มวันที่อับจนของกันและกัน
เออบางคนก็จะแซวว่าคู่เราศีลเสมอกันทันกันทุกอย่าง
ที่เสมอกัน หลังๆอะเริ่มทันกันมากขึ้นนะคะแต่ก่อนพี่เล็กจะไม่ค่อยทันเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มแบบ เริ่มไม่ห้าม
อ่า
เริ่มส่งเสริม เริ่มแบบเฮ้ยมันเสมอกันเกินไปแล้ว
อ่า
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งแบบ
คอยดึงบ้าง
คอยดึงบ้างก็คงเป็นเราที่ต้องดึง
อ่า
เออมันมันเรื่องอะไรที่แบบไม่ไม่ห้ามละอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไปพิพิธภัณฑ์อ่ะพี่อย่างในคลิปที่ถ่ายกันมาล่าสุดอ่ะเขาเขาทำเป็นแบบเห็นเอออัศวินขี่ม้าเนาะในชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่ถ้าพี่อยู่ในยุคนั้นนะ พวกเนี้ยฆ่าพี่ไม่ตายหรอก
อืม
บอกว่า
เพราะว่า
เพราะว่าพี่จะหลบปุ๊บมันยิงมาพี่ลุกปุ๊บปุ๊บบอกว่าอ๋อ
เออ
อาจดีค่ะ
เออ
ดี
ได้หัวเราะเออเออเออ
ฮ่าฮ่า
เออ
หัวเราะปะ
อย่างเงี้ย
ส่งส่งเสริมเข้าไปอ่ะ
ก็หัวเราะแบบอย่างเงี้ยหัวเราะอ่ะ
ให้สบายใจให้สบายใจ
แห้ง
แสดงเราก็เป็นฝ่าย support ที่ดี
support แต่ว่าเขาเห็นว่าเรายิ้มแบบนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่า
ๆเออแห้งๆละ
อ๋อ
อ๋อ
แต่
เออหยุดดีกว่า
หยุดเถอะหยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป็นเด็กกันไปค่ะอยู่กันก็เป็นเด็กน่ารัก
ปีนี้มีอะไรแบบว่าเติมเต็มใจเป็นพิเศษ เออ
ก็น่าจะเป็นงานคู่ที่เติมเต็มมากๆรู้สึกแบบ happy ที่ได้ทำงานด้วยกันมากขึ้นนะคะ มันมันสนุกแหละเวลาอยู่ด้วยกันนะมันต่างคนต่างสบายใจมีคนที่ไว้ใจทั้งคู่ได้ว่าแบบโอเคถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นเขาจะช่วยหรือว่าเกิดเออเริ่มไม่สวยลิปติดฟันอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกให้มีปะ
อ่าแสดงว่างานคู่ติดต่อเข้ามาเยอะมากๆเลย
ไม่มีไม่มี
จริงๆมีค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่า คิวงานเราก็เยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
ก็ก็จะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าแบบเช็คคิวมาแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
จะมีโอกาส
หนูอยากไปจริงๆค่ะทุกคน
เออ
อุ้ยเธอเธอไปดูดวงกันมาคู่เธอพากันปังหรือเปล่า
จะมีโอกาส
เอาไม่ติดฟัน
อย่า
เธอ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 ไปเช็คดวงกันมาคู่เธอแบบพากันปังพากันรุ่งโรจน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยว อะไร เออเดี๋ยวต้องเช็คบ้างละพอแม่พูดก็เออนะก็น่าเช็คเนาะ
อ่า
แต่ก็น่าจะพาไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะพอรู้จักกันพากันไปหาความเจริญเจริญเลย โอ้โห
มันยังไงอะแปลกละ
ไม่แปลกหรอกมันมันเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะถ้ามันจะมีคู่ที่แบบพากันส่งเสริมในทางที่ดีอะไรเงี้ย
เออซึ่งคู่เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คู่เราเป็นอย่างนั้น
โอเค
สาธุ
เออ
หลับไปก่อน
แต่แต่เคยแต่ไม่เคยดูดวงคู่กัน
ไม่ไม่กล้าค่ะกลัวแบบลงเอยแบบว้าว ไม่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเออเราก็จะพยายามเลือกดูอันที่แบบอ่ะตรงใจเราเออถ้าไหนตรงใจโอเครับ
อืม
รับดวงแต่อันไหนไม่ตรงใจว้ายไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่แม่น
อ่าผลักภาระไปที่หมอดูแทน
อืม ไม่ที่หมอดูค่ะ
เกรงหรือว่าอะไรไหมหรือว่าเข้าขากันได้แบบ joy ๆเลย
งานแรกที่ทำด้วยกันอ่ะหรือว่าเกรงทั้งคู่เพราะว่ามันไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยกลัวจะแบบมากไปหรือว่าเอ๊ะถ้าน้อยไปเขาจะคิดว่าเราไม่ไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่ก็พยายามทำตัวปกติ
แล้วเราไงเราก็
เหมือน
รวมกัน tag team ให้มันดูแบบ enjoy เต็มที่เพื่อให้คุ้มค่า
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ทำก็เหมือนแบบถ้ามันสนุกก็ทำต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันเริ่มแบบแปลกๆแล้วก็จะเตือนกัน แบบไอะอย่างไปอ่านิวยอร์กเงี้ยก็จะมีแบบคอยดูแลกันแหละว่าอ่ะพี่พี่ไม่ถนัดทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ยถ้าโพสต์นู่นนี่นั่นคุยกับอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเรื่องการคุยเจรจากับเอ่อทางต่างประเทศเงี้ยพี่เล็กเขาชิลอยู่แล้วมีแต่เราที่อาจจะแบบ แปลว่าอะไร โอ้พูดเร็วมากโอ้แบบอืมอ่า yes
เออ
thank you
เออ
ก็คือส่งเสริมตรงไหนบอร์ดก็ช่วยกัน
ใช่ใช่แต่แต่ดีค่ะทำงานด้วยกันแบบมันสนุกอ่ะมันเหมือนมันเหมือนได้อยู่กับเพื่อนสนิทอ่ะอืม
อืม
ไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรนะ
มีอะไรก็เมา ไม่มีค่ะอยู่กันสองคนไม่ค่อยทะเลาะแต่ถ้าอยู่กันหลายคนทะเลาะ
คือเราสองคนเป็นทะเลาะคนอื่นเนี้ย
ทะเลาะกันเองค่ะเอาเรื่องของคนอื่นมาทะเลาะกันเอง สนุกดี หมดละหมดละ วันนี้เราไม่เราไม่พูดเลยอ่ะ
ก็ถ่ายไงเดี๋ยวนี่เข้ามา
โห